สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 ของวันแล้วนะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม Dragon Adventure กันบ้างนะครับเพราะว่าในวันนี้เนี่ยทางเกม Dragon Adventure เนี่ยก็ได้มีการอัปเดตเทศกาลคริสต์มาสนะครับหรือว่ากิจกรรม Winter Event เข้ามาในเกมเช่นเดียวกันนะครับพร้อมกับเจ้ามังกรตัวใหม่นะซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเรานะครับจะมาดูรายละเอียดมารีวิวเจ้ามังกรตัวใหม่ตัวนี้กันด้วย แต่ว่าก่อนที่เราเนี่ยครับจะไปรีวิวเดี๋ยวเราเนี่ยครับไปดู Winter World นะครับหรือว่าโลกของกิจกรรมคริสต์มาสในเกม Dragon Adventure ที่ได้มีการอัปเดตกันเข้ามาก่อนดีกว่านะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็รบกวนเพื่อนนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยครับเข้าไปที่ World Winter World นะครับหรือว่าโลกคริสต์มาสในเกม Dragon Adventure กันเลยดีกว่าครับในตอนนี้นะครับประตู Winter Event หรือว่าโลก Winter Wonderland เนี่ยก็ได้เปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเราสามารถเดินเข้ามาและก็สามารถที่จะวาร์ปเข้าไปตรงจุด teleport ตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะเข้ามาที่ World Winter Wonderland นะครับหรือว่าโลกของกิจกรรมคริสต์มาสในเกม Dragon Adventure ประจำปี 2024 นี้ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าโลก Winter Wonderland เนี่ยนะครับทางผู้พัฒนาเขายังใช้โลกเดิมอยู่นะครับยังไม่มีการปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยได้เข้ามาแล้วนะครับก็ให้เรามาคุยกับเจ้า Snowman ตัวนี้ก่อนนะก็มันจะถือไข่ Winter Egg เอาไว้อยู่นะครับก็ให้เราเนี่ยคุยกับเจ้า Snowman นะครับเจ้า Snowman ตัวนี้จะมีชื่อว่า Sylvester Snowman นะครับโดยเจ้า Sylvester เนี่ยก็จะทำการแนะนำนะครับเกี่ยวกับวิธีการเล่น Winter Event นะครับหรือว่าทำภารกิจต่างๆในโลก Winter Wonderland นะครับไม่ว่าจะเป็นการหา Snowflake นะครับแล้วก็การฟักไข่นั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยได้คุยกับเจ้า Sylvester เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้ Snowflake มา 25 Snowflake นะครับแล้วก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะครับเกี่ยวกับวิธีการเล่นมินิเกมต่างๆนะครับในโลก Winter Wonderland นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าไอ้ Snowflake อันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเหมือนกับค่าเงินที่เราเนี่ยนะครับสามารถใช้ในการจับจ่ายใช้สอยต่างๆนะครับในเมือง Winter Wonderland ได้นั่นเองนะครับก่อนที่เราจะไปดูอย่างอื่นนะครับเรามาดูกันที่Event Shop ก่อนแล้วกันนะครับซึ่งใน Event Shop ตรงนี้เนี่ยนะครับจะใช้ค่าเงิน Snowflake นะครับหรือว่าเจ้าตัวเกล็ดหิมะในการแลกของรางวัลต่างๆนั่นเอง ซึ่งในร้านค้าตอนนี้นะครับก็จะมีพวกน้ำยา preset ต่างๆนะครับแล้วก็มีน้ำยาธาตุ Gingerbread นะครับแล้วก็จะมี Winter Wonderland Theme นะครับเป็น skin เกราะส่วนตัวนั่นเองนะครับที่จะเป็น skin เกราะในธีมคริสต์มาสอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยนะครับผมชื่นชอบเจ้าตัว Snow Globe Theme มากกว่า อันนี้เนี่ยก็เป็น skin บ้านเช่นเดียวกันนะครับจะให้ความรู้สึกเหมือนแบบเราอยู่ในลูกแก้วของ Tinkerbell อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีน้ำยาธีมน้ำยาเปลี่ยนธาตุมากมายเลยนะครับมี skin กระเป๋า Santa Backpack ด้วยนะครับแล้วก็ Christmas Material Potion นะครับเป็น skin ในการเปลี่ยน Material มังกรของเราอ๋อหากว่าเราเนี่ยใช้กับมังกรของเราเนี่ยนะครับมังกรของเราจะมีเป็นพื้นผิวที่เป็น pepper นะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะครับไม่เคยเห็นคนใช้เลย หลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกน้ำยา preset น้ำยาธีมแล้วก็พวกน้ำยาเปลี่ยนธาตุนะครับแล้วก็จะมี skin เกราะส่วนตัว 2 skin นะครับแล้วก็ skin กระเป๋าเนี่ยนะครับ1 skin เป็น skin Santa Backpack นั่นเองราคาอยู่ที่ 750 Snowflake เท่านั้นเอง แล้วก็จะมีในหมวด Building นะครับเป็นพวกของตกแต่งบ้านต่างๆ ที่อยู่ในธีมคริสต์มาสนะครับก็สามารถมาแลกกันได้นะมีเยอะแยะเลยนะครับย้อนกลับมานิดนึงนะครับตรง Accessory Store นะครับเป็นของตกแต่งมังกรนะอ๋อก็จะมีพวก ชุดผ้าคลุมหิมะนะครับหรือว่าเสื้อกันหนาวนั่นเองนะที่สามารถเอาไปตกแต่งมังกรได้นะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆซึ่งพูดมาถึงตรงนี้เพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะสงสัยแล้วว่าเราจะหาไอตัว Snowflake ให้เยอะๆได้อย่างไรนะครับซึ่งต้องบอกว่าไอตัว Snowflake อันนี้เนี่ยมันมีวิธีการในการหาหรือว่าในการฟาร์มเนี่ยที่หลากหลายมากๆเลยนะครับเริ่มจากวิธีแรกที่เราจะสามารถรับเจ้า Snowflake ได้นะครับก็คือการเล่นมินิเกมต่างๆนั่นเองซึ่งในปีนี้เนี่ยมีมินิเกมให้เราเลือกเล่นได้นะครับอยู่ที่ 5 มินิเกมเลยนะครับโดยมินิเกมแรกนะครับที่เราจะเห็นได้ชัดเลยก็คือ Snowman Showdown นะครับเป็นมินิเกมที่แบบจะเป็นเหมือนการดวล Snowman อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งสนามมันก็ไม่ได้อยู่ไกลเลยนะถ้าเราบินมาบนเขาตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นสนามของSnowman Showdown นะครับเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมีการแข่งขันกันอยู่นะครับซึ่งอันนี้ผมจะไม่รอแล้วกันนะครับเพราะว่ามันต้องรอระยะเวลาในการเริ่มมินิเกมนั่นเองโอเคเราข้ามมาเลยแล้วกันนะครับมินิเกมที่2ก็คือ Santa Helper นะครับอันนี้เป็นมินิเกมประเภท Co-op ซึ่งเราเนี่ยสามารถช่วยกันกับผู้เล่นคนอื่นในการทำหรือว่าเล่นมินิเกมอันนี้ได้ด้วยนะครับยิ่งมีคนเล่นเยอะเนี่ยก็จะยิ่งเสร็จไวโอเคหลังจากเริ่มมินิเกมมาแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆมินิเกมนี้เนี่ยค่อนข้างง่ายเลยก็คือให้เราเนี่ยนะครับมาเก็บไอ้เจ้าตัวถุงซานต้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเก็บเลยกด E เก็บนะครับหรือว่ากด grab ตรงนี้ก็ได้แล้วก็ให้เราเนี่ยนะครับบินมาตรงนี้นะครับจะเจอกับหลังคาบ้านหลายหลังมากๆเลยนะครับก็คือให้เราเนี่ยเอากล่องของขวัญนะครับตามสีเนี่ยมาส่งที่บ้านต่างๆนะครับซึ่งให้เราเนี่ยอ่านทางด้านบนนะครับหรือว่าจะสังเกตจากสีของกล่องของขวัญก็ได้นะครับแล้วก็ให้ไปส่งตามสีปล่องไฟนั้นๆนั่นเองเมื่อกี้ผมได้สีฟ้าน้ำทะเลใช่ไหมก็ส่งไปแล้วแล้วก็บินกลับมาเก็บอีกอันนึงปุ๊บแบบนี้นะครับต่อไป orange นะครับหรือว่าสังเกตตรงข้างล่างก็ได้ก็จะเป็นสีส้มนะครับก็ให้บินไปที่บ้านที่มีปล่องไฟสีส้มนะครับแล้วก็เอาของขวัญมาส่งให้กับเด็กๆนั่นเองโอเคแล้วก็บินกลับมาเก็บเรื่อยๆแต่ว่าต้องบอกว่ายิ่งจำนวนคนในการช่วยกันทำเยอะนะครับจำนวนไอ้กล่องของขวัญที่เราต้องเอามาส่งเนี่ยมันก็จะยิ่งเยอะตามจำนวนคนนั่นเองนะครับ แล้วก็กล่องสีขาวก็บ้านที่ปล่องไฟสีขาวแบบนี้ นะครับยิ่งเราใช้มังกรที่แบบมีความเร็วในการเคลื่อนที่สูงๆเนี่ยนะครับก็จะยิ่งทำให้มินิเกมอันนี้เนี่ยนะครับเสร็จได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองโอเคนะครับตอนนี้ได้16แล้วนะครับแป๊บเดียวเองโอเคอันนี้สี ยังไม่ได้เก็บฮะ โอเคคนเยอะฮะบัง โอเคสีเขียวฮะก็ไปบ้านปล่องไฟสีเขียวปุ๊บ19แล้วต่อไปมีคนมาส่งแล้ว โอเคน่าจะเสร็จพอดีครับและหลังจากที่ mission เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลเอาโอเคได้รับของรางวัลนะครับก็กดเคลมได้เลยก็จะได้ Snowflake มาจำนวนหนึ่งยังไม่พอก็คือเรามีโอกาสที่จะได้รับไข่จากการเล่นมินิเกมนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคต่อไปเรามาเล่นGingerbread Baker กันบ้างดีกว่าอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปนะครับว่าหลังจากที่เล่นมินิเกมจนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมี cooldown อยู่ที่1นาทีนะครับดังนั้นก็วนไปเล่นมินิเกมอื่นก่อนก็ได้นะครับเรามาเล่น Gingerbread Baker กันบ้างดีกว่านะครับเป็นการทำคุกกี้ขนมผิงนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยง่ายมากๆให้เราสังเกตทางด้านขวาบนนะครับจะมีตัวแบบก็คือให้เราเนี่ยกดครีมนะครับกด รายละเอียดของทางด้านขวาบนนะให้ครบนะครับหางก็จะอยู่ที่ S แบบนี้ ซึ่งหากว่าเรากดผิดเนี่ยนะครับเพื่อนๆมันก็จะมีขึ้นตรงนี้ ซึ่งเราสามารถทำผิดได้ 3 ครั้งเดี๋ยวผมจะลองทำผิดครั้งที่ 1 เห็นไหม เดี๋ยวลองทำแบบถูกต้องเลยแล้วกันนะครับ หรือว่าจะเป็นการคลิกแบบนี้ก็ได้ผิดอีกแล้วฮะ ปึ๊บแล้วก็หางก็คือตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายแล้วกัน แยมก็คือ อันดับแรกให้กดแยมก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นหางเนี่ยคือตรงกลาง ถ้าเป็นส่วนตัวเนี่ยนะครับจะอยู่สีฟ้านะครับแบบนี้ ปึ๊บอันนี้คือ 3 อย่าง แล้วก็ตาจะอยู่ทางด้านขวานะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะเพื่อนๆก็กด หรือว่าจะเป็นการกดคีย์บอร์ดก็ได้แบบนี้ ก็จะสะดวกและก็ง่ายมากยิ่งกว่านะครับ จะใช้เวลา เร็วกว่าด้วยนะครับเพื่อนๆ ปึ๊บถ้า 3 อย่างแบบนี้เนี่ยคือง่ายเลยนะฮะ ปึ๊บแล้วก็ไม่มีหางก็คือ A กับ D แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือครบก็ง่ายเลยนะครับ หลักๆเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆสังเกตที่แยมนะระวังตรงแยมให้ดีนะครับ โอเคสีเขียวแล้วก็ตาแล้วก็สีฟ้าครับ แล้วก็สีเขียว ตาสีฟ้าโอเคนะครับ แล้วแต่คนจะสังเกตแล้วกันนะครับเพื่อนๆ แต่ละคนก็จะมีเทคนิคที่ต่างกันออกไปแล้วกันนะครับโอเค แล้วก็ถ้าหากว่าเราเนี่ยทำจนครบ 30 อันเนี่ยนะครับมันก็จะเสร็จเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้เลือกของรางวัลเนี่ย2ชิ้นนั่นเองเดี๋ยวผม แกล้งทำผิดเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆจะได้แบบจบอีเวนต์เลยนะครับ อันนี้คือทำได้จำนวนน้อยก็คือจะได้เลือกของรางวัลเพียงแค่ชิ้นเดียวนะครับ แต่ว่าก็จะมีโอกาสได้ไข่เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ได้ Snowflake มาอีก 24 โอเคนะครับ ต่อไปเป็น มินิเกม Nutcracker นะครับอ๋อตอนนี้มีคนเล่นอยู่นะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอมินิเกมจบก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆอ่ะระหว่างนี้เราข้ามมาที่มินิเกมโควอลก่อนแล้วกัน ซึ่งมินิเกมโควอลเนี่ยนะครับเป็นมินิเกมที่ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้รับ Snowflake เนี่ยที่จำนวนมหาศาลมากๆนะครับซึ่งในมินิเกมนี้เนี่ยจะให้เรานะครับไปตามหาเจ้าตัว Spy Penguin นะครับหรือว่าเพนกวินสายลับนั่นเอง ซึ่งเจ้าเพนกวินสายลับเนี่ยมันจะซ่อนตัวอยู่ใน Winter Wonderland นะครับก็ให้เราเนี่ยไปตามหาเจ้าตัวเพนกวินสายลับตัวนี้ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังหาไม่เจอเหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเพนกวินหรือว่า Spy Penguin ของแต่ละคนเนี่ยมันอยู่จุดเดียวกันหรือเปล่านะครับดังนั้นผมก็จะไม่ไปตามหาแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราวนกลับมารอไอ้เจ้าตัว Nutcracker มินิเกมนะครับอีก 20 วิก็ใกล้จะเสร็จแล้วโอเคฮะตอนนี้เนี่ยมินิเกม Nutcracker ก็ได้จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยเข้าวงได้เลยนะครับซึ่งมันจะมีระยะเวลาในการ cooldown อยู่ที่ 1 นาทีนั่นเองก็เดี๋ยวเรานะครับรอ cooldown หมดแล้วก็มินิเกมเนี่ยมันก็จะทำการเคาน์ดาวน์หรือว่าเป็นการเตรียมเริ่มแล้วละกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่มินิเกมเนี่ยมันเริ่มเลยละกันนะครับโอเคฮะตอนนี้เนี่ยมินิเกม Nutcracker ก็ใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่ามินิเกมอันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายเลยทีเดียวนะครับรายละเอียดในมินิเกมเนี่ยก็ง่ายๆเลยให้เราเนี่ยนะครับเอามังกรของเราเนี่ยพ่นไฟใส่เจ้าตัว Nutcracker นะครับที่เป็นหุ่นขึ้นมาเดี๋ยวมินิเกมเริ่มจะเห็นนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมาแบบนี้ก็ให้เราเนี่ยพ่นไฟใส่เจ้าตัว Nutcracker แบบนี้ ยิ่งได้จำนวนเยอะเนี่ยเราก็จะยิ่ง ได้ของรางวัลเนี่ยนะครับเพิ่มมากขึ้นนั่นเองโอเค แต่ว่ามันจะมีกับดักอยู่นะครับแต่ว่าแรกๆเนี่ยกับดักจะยังไม่ขึ้นมานะตอนนี้เนี่ยนะครับกับดักขึ้นมาแล้วนะครับกับดักก็คือเจ้าเพนกวินตัวนี้นั่นเองซึ่งหากว่าเราเนี่ยเผลอไปพ่นไฟใส่เจ้าตัวเพนกวินเนี่ยนะครับมันก็จะลดเวลาของเราไป5วินาทีแบบนี้นั่นเองนะครับดังนั้นก็อย่าเผลอนะครับไปพ่นไฟใส่เจ้าเพนกวินเด็ดขาดเลยนะให้พ่นไฟใส่เจ้า Nutcracker เท่านั้นนะครับอ่ะแบบนี้ซึ่งหากว่าเรายิ่งมีจำนวนคนที่เยอะเนี่ยนะครับเราก็จะแบบไม่ต้องบินไปบินมานะก็แบบแบ่งโซนกันในการพ่นไฟนะครับ โอเคตอนนี้เพื่อนก็แบบพ่นอยู่โซนนู้นนะครับ โอเค พ่นไฟใส่นะครับซึ่งในการพ่นไฟเนี่ยเพียงแค่แบบแตะๆนะครับมันก็จะแบบนับแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องพ่นไฟค้างก็ได้นะครับเพราะว่าหากว่าเราพ่นไฟค้างเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องรอแบบค่าพ่นไฟมังกรของเราเนี่ยนะครับมัน regen ขึ้นมาอีกมันก็จะเสียเวลานั่นเองนะครับยิ่งจำนวนเยอะก็จะยิ่งได้ของรางวัลเยอะนะครับและยิ่งหากว่าเราเนี่ยได้เลือกของรางวัลเยอะเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการได้รับไข่ของเราเนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะโอเคฮะตอนนี้ก็น่าจะใกล้จบแล้วนะครับได้ประมาณ70ตัวเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะได้ของรางวัลกี่ชิ้นโอ้โหได้ชิ้นเดียวนะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้จำนวนน้อยกว่านี้นะครับเพื่อนๆแต่ว่าได้ของรางวัลเนี่ย2ชิ้นอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมมาเล่นคนเดียวนะครับแต่ว่าอันนี้คือมาเล่น2คนมันได้เยอะก็จริงนะครับแต่ว่ามันน่าจะหารจำนวนกันนั่นเองนะครับดังนั้นก็เลยได้ของรางวัลแค่ชิ้นเดียวนะครับโอเคได้ Snowflake มาซึ่งต้องบอกว่าในทุกๆการเล่นมินิเกมของเราเนี่ยนะครับเรามีโอกาสในการได้รับไข่ Winter Egg ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆอ๋อเลยก็ลืมบอกไปนะทุกๆครั้งที่เราเล่นมินิเกมเนี่ยเราจะได้แต้มทางด้านขวาล่างหรือว่า Snow Globe ตรงนี้มาด้วยนะครับซึ่งหากว่าเราเนี่ยสะสมจนครบ250 แต้มแล้วเนี่ยเราสามารถกด Open เพื่อเป็นการเปิดลูกแก้วตรงนี้นะครับเพื่อรับเจ้าตัว Snowflake ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการในการได้รับเจ้าตัว Snowflake วิธีแรกก็คือการเล่นมินิเกมนะครับต่อมานะครับก็คือการที่เราจะได้รับ Snowflake เนี่ยเราสามารถไปทำภารกิจของ Winter Event ได้โดยการกดไปที่ขวาล่างตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นร้านค้า Winter Event ตรงนี้มาแต่เราไม่ต้องสนใจนะครับให้เรากดไปที่ Mission แล้วก็นะครับจะเจอกับ Winter Wonderland Quest นะครับก็สามารถกดวิวเพื่อเป็นการดูภารกิจได้นะครับซึ่งภารกิจเนี่ยมีทั้งหมด4ภารกิจด้วยกันนะครับภารกิจแรกก็คือให้เราเนี่ยเล่นมินิเกมทั้งหมดเนี่ย6มินิเกมด้วยกันอันที่2นะครับให้เราเนี่ยทำลายกล่องของขวัญทั้งหมด10กล่องซึ่งเจ้าตัวกล่องของขวัญอันนี้เนี่ยมันจะสุ่มเกิดนะครับอยู่ในWinter Wonderland นี่แหละนะครับแต่ว่าเราต้องบินหานิดนึงนะครับอ่ะซึ่งมันบินหาไม่ได้ยากอะไรหรอกนะครับเดี๋ยวเราจะลองบินหาเจ้าตัว Present นะครับหรือว่าเจ้าตัวกล่องของขวัญนั่นเองโอเคฮะตอนนี้เราเจอกับเจ้าตัวกล่องของขวัญแล้วนะครับหลังจากเจอก็คือเอามังกรพ่นไฟใส่เข้าไปได้เลยนะครับก็จะมีเจ้าตัว Snowflake เนี่ยกระจายออกมาด้วยก็เป็นการฟาร์ม Snowflake ไปในตัวเลยนะครับก็ให้พ่นไฟใส่จนมันแบบหายไปเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมเก็บ Snowflake ด้วยนะครับอ่ะเราย้อนกลับมาดูที่ mission ของเราเห็นไหมอ่ะก็ให้เราเนี่ยทำลายทั้งหมด10กล่องนะครับแล้วก็ต่อมาให้เราเนี่ย Ice Fish ทั้งหมด15ครั้งนะครับก็คือให้เราเนี่ยตกปลาใน World Winter Wonderland นะครับอ้อแล้วก็ลืมบอกไปนะครับว่าถ้าหากว่าเราเห็นบ่อปลาแบบนี้เนี่ยนะครับให้เราเนี่ยรีบมาตกเลยเพราะว่าบ่อปลาแบบนี้เนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่จะได้รับของ rare นะครับหรือว่าได้รับไข่ด้วยนะครับก็ให้ตกปลาแบบปกติไปได้เลย ซึ่งจากที่ผมลองตกมาเนี่ยนะครับเพื่อนๆมันมีโอกาสเกือบจะ 100% เลยนะในการได้ไข่ Winter Egg นะครับอ่ะเห็นไหมได้ไข่อีกแล้วก็ให้เราเนี่ยเล่นมินิเกมไปซึ่งมินิเกมมันจะยากกว่าปกตินิดนึงนะครับก็ลองกดกันดูโอเคปึ๊บโอเคตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยได้ไข่ Winter Egg มาอีกหนึ่งฟอง ซึ่งต้องบอกว่าไอ้เจ้าตัวบ่อปลาสีม่วงแบบนี้เนี่ยนะครับมันจะมีการสุ่ม spawn หรือว่าสุ่มเกิดนะครับกับบ่อปลาทุกที่เลยนะใน Winter Wonderland นะครับซึ่งต้องบอกว่าบ่อปลาใน Winter Wonderland เนี่ยมันมีหลายจุดมากๆ แบบที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะคิดไม่ถึงนะครับบางจุดอาจจะอยู่ในถ้ำก็มีนะแต่ที่หลักๆที่เห็นเลยก็คือตรงบ่อนี้เนี่ยนะครับมักจะเกิดบ่อยสุดเลย แล้วก็บ่อทางด้านตรงนี้ก็จะมีโอกาสเกิดเช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็เคยเจอเหมือนกันนะครับบางทีนะมันก็ไปเกิดในถ้ำก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งก็ให้เราเนี่ยตกปลาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนครบทั้งหมดเนี่ย15 ครั้งนะครับแล้วก็ภารกิจสุดท้ายเลยให้เราเนี่ยทำการจุดปืนใหญ่นะครับ Penguin Cannon เนี่ยทั้งหมด 3 ครั้ง ซึ่งไอ้เจ้าตัวปืนใหญ่ Penguin Cannon ก็คือปืนใหญ่ตรงนี้ ซึ่งในการจุด 1 ครั้งเนี่ยมันจะใช้เจ้าตัว Snowflake ทั้งหมดใน150นะครับในการยิงไข่ออกไป 1 ครั้งนั่นเองเดี๋ยวเราข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่2นะครับในการได้รับเจ้าตัว Snowflake นะครับหรือว่าเจ้าตัวเกล็ดหิมะนั่นเอง แล้วก็ ใน Winter Event ปีนี้เนี่ยเขามีการ Leaderboard หรือว่าจัดอันดับกันด้วยนะครับ คนที่แบบมีการจุด Penguin Cannon หรือว่าเก็บเกี่ยวไข่มากที่สุดนะครับซึ่งตอนนี้อันดับที่ 1 ก็คือคุณ Crunchy Bird นะครับตอนนี้เนี่ยเขาเก็บไข่ไปแล้วทั้งหมด 870 ฟอง โอ้โหไม่รู้ว่าพี่เขาเนี่ยนอนบ้างหรือเปล่านะครับโอ้โหตอนนี้ก็คือเพิ่งเวลาประมาณแบบ5โมงเย็นนะครับเพื่อนๆแต่ว่าพี่เขาเนี่ยจุดไข่ไปแล้วทั้งหมด 870 ฟองเลยนะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียว ซึ่งใครที่ได้รับอันดับที่1เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะได้รับของรางวัลที่แบบพิเศษมากๆเลยก็คือtitle นะครับหรือว่าไอข้อความที่แสดงอยู่บนหัวที่แบบจะเขียนว่า Super Champion นะครับก็คือให้กับอันดับที่1นะซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นคุณ Crunchy Bird นี่แหละนะครับหรือไม่แน่ก็คือหลังจากใกล้ๆจบกิจกรรมเนี่ยก็อาจจะมีคนแซงไปก็ได้ และคนที่อยู่ใน top 10 หรือว่าอันดับที่ 10 ลงไปเนี่ยนะครับก็จะได้รับ title Winter Champion เช่นเดียวกันนะครับส่วนคนที่อยู่ใน top 50 เนี่ยนะครับจะได้การันตี chance นะครับหรือว่าเจ้าตัวมังกรใหม่ที่อาจจะยังไม่ได้เปิดตัวในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็จะติดยีนอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ดังนั้นใครที่อยากได้นะครับไอ้เจ้าตัวของรางวัลต่างๆใน leaderboard ตรงนี้เนี่ยก็อย่าลืมไปฟาร์มไข่นะครับเพื่อเป็นการรับของรางวัลต่างๆนะครับในเจ้าตัว leaderboard ตรงนี้อ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็วิธีการได้รับ Snowflake วิธีที่3นะครับก็คือการใช้ Robux ในการแลกซื้อนั่นเองซึ่งวิธีนี้ผมไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่เพราะว่ามันมีราคาที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับส่วนวิธีสุดท้ายนะครับในการที่เราจะได้รับ Snowflake ก็คือเราสามารถรับได้จากการเปิดกล่องของขวัญหรือว่า Treasure นั่นเองนะครับซึ่งกล่องของขวัญเนี่ยมันก็จะอยู่ใน Winter Wonderland ซึ่งต้องบอกว่าเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหลังต้นไม้ หลังบ้านอะไรประมาณนี้เนี่ยเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลักๆเลยมักจะอยู่ในถ้ำแบบนี้นะครับก็ให้เราเนี่ยเปิดถ้ำนะครับหลายๆถ้ำเลยวิธีการสังเกตถ้ำก็ง่ายๆเลยนะครับให้สังเกตที่หน้าจอแบบนี้นะครับมันก็จะมีค่า HP ขึ้นมานะครับก็ให้เราเนี่ยบินตามค่า HP นะครับหรือว่าหลอดเลือดตรงนี้ไปอ่ะก็จะเจอกับถ้ำแล้วก็เอามังกรพ่นไฟใส่เข้าไปนะครับก็จะเจอกับเจ้าตัวกล่องของขวัญ ซึ่ง ไม่เพียงแต่เราจะได้รับเจ้าตัว Snowflake นะครับเพราะว่าเรามีโอกาสในการได้รับไข่จากการเปิดกล่องของขวัญด้วยนะเพื่อนๆแต่ว่าอาจจะมีโอกาสน้อยนิดนึงแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยหลังจากที่เราเปิดกล่องของขวัญแล้วเนี่ยที่เห็นได้ชัดเลยก็คือมันได้ Snowflake ค่อนข้างเยอะเห็นไหมอันนี้ก็คืออยู่หลังบ้านเลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการได้รับเจ้าตัว Snowflake นะครับหรือว่าเจ้าตัวเกล็ดหิมะนั่นเองอ่ะต่อไปเราไปพูดถึงวิธีการได้รับไข่Winter Egg กันบ้างดีกว่านะครับซึ่ง Winter Egg นะฮะในปีนี้ก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่คล้ายคลึงกับปีที่แล้วเลย แบบนี้อ่ะก็จะเป็น Winter Egg 2024 นะครับซึ่งตอนนี้ผมมี 4 ฟองแล้ว ซึ่งระยะเวลาในการฟักตัวของ Winter Egg 2024 เนี่ยจะมีระยะเวลาในการฟักตัวอยู่ที่ 1 ชั่วโมงหากว่าเราต้มหม้อที่บ้านเรานะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะเร่งระยะเวลาในการฟักตัวได้ โดยการใช้เจ้าตัว Speedy Incubator นะครับตรงนี้เลย ซึ่งจะมีเงื่อนไขในการใช้งานก็คือเราต้องใช้ Snowflake เนี่ยในการปลดล็อกตู้ซะก่อนแบบนี้อ่ะก็กด purchase ไปได้เลยนะครับแล้วก็จะสามารถใช้งานเจ้าตัวหม้อได้นะครับซึ่งหากว่าปลด 1 หม้อเนี่ยก็จะอยู่ที่ 100 Snowflake นั่นเองแต่หากใครที่แบบอยากปลดล็อกเพิ่มเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องใช้ Snowflake ที่มากขึ้นในการปลดล็อกจำนวนถัดๆไป ซึ่งจะมีทั้งหมดเนี่ย6หม้อด้วยกันนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็เอาเจ้าตัวWinter Egg ของเราเนี่ยใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับก็ระยะเวลาในการฟักตัวเนี่ยมันจะเหลือเพียงแค่ 45 นาทีเท่านั้นนะครับก็จะฟักเร็วขึ้น เรามาดูกันที่เปอร์เซ็นต์ในการได้รับบ้างดีกว่านะครับมังกรที่อยู่ในไข่ Winter Egg เนี่ยจะมีทั้งหมด7สายพันธุ์ด้วยกัน สายพันธุ์แรกคือ Skipper นะครับอยู่ที่ 51%สายพันธุ์ที่2นะครับคือ F เฟอร์นะครับอยู่ที่ 35.5%สายพันธุ์ที่ 3 คือ Nadaler นะครับอยู่ที่ 5%ต่อมาสายพันธุ์ที่ 4 คือ Hiroshima นะครับอยู่ที่ 4%แล้วก็สายพันธุ์ที่ 5 คือ f i l i f e r e r นะครับหรือว่าเจ้าต้นคริสต์มาสยักษ์เนี่ยอยู่ที่ 3%นะครับต่อมาสายพันธุ์ที่6นะครับคือเจ้ามังกรสายพันธุ์ใหม่นะครับได้แก่ Allpehourn นะครับอยู่ที่ 1%แล้วก็สุดท้ายเลยคือโทสเนอร์นะครับหรือว่าเจ้างาช้างเนี่ยอยู่ที่ 0.5% ซึ่งมังกรที่เกิดขึ้นมาจากไข่ Winter Egg เนี่ยนะครับจะมีโอกาสในการติดธาตุ Shooting Star เนี่ยอยู่ที่ 5%นะครับแล้วก็มีโอกาสในการเกิดยีน Northern Light นะครับอยู่ที่ 5%เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นความพิเศษของมังกรที่เกิดขึ้นมาจากไข่ Winter Egg 2024 นะครับโดยหลายๆคนเนี่ยก็จะสงสัยใช่ไหมว่าวิธีการในการได้รับเจ้าตัว Winter Egg 2024 อันนี้เนี่ยมีวิธีการในการได้รับอย่างไรบ้างซึ่งผมต้องบอกว่ามันมีวิธีการที่หลากหลายมากๆเลยครับเช่นเดียวกันกับเจ้า Snowflake เลย วิธีการแรกนะครับในการได้รับไข่ Winter Egg นะครับคือการได้รับจากมินิเกมต่างๆนะครับทุกๆครั้งที่เราเล่นมินิเกมแล้วก็ทำการเปิดการ์ดของรางวัลเนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้รับเจ้าตัว Winter Egg 2024 นะครับวิธีการที่2นะครับก็คือเราเนี่ยสามารถได้รับเจ้าตัว Winter Egg เนี่ยได้จากการเปิดกล่องของขวัญนะครับหรือว่ากล่องสมบัติที่จะอยู่รอบๆ Winter Wonderland แบบนี้นะครับแต่ว่า วิธีนี้เนี่ยมีโอกาสในการได้รับที่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแล้วก็วิธีที่3นะครับก็คือเราเนี่ยสามารถใช้ Snowflake นะครับในการซื้อไอ้เจ้าตัว Winter Egg 2024 อันนี้ได้เลยนะครับซึ่งวิธีการง่ายๆก็คือให้เราเนี่ยนะครับสมมุติว่าเราอยู่ในเมืองใช่ไหมก็ให้บินมาที่ Penguin Cannon ตรงนี้อ่ะก็จะเจอกับเจ้าปืนใหญ่ใช่ไหมฮะก็ให้เราเนี่ยมาที่ วงล้อตรงนี้นะครับแล้วก็กด E เพื่อเป็นการ spawn egg นะครับแล้วก็สามารถเลือกจำนวนได้ด้วยนะว่าเราเนี่ยต้องการที่จะ spawn เจ้าตัว Winter Egg 2024 กี่ฟองนะครับซึ่งตอนนี้ผมจะ spawn 1ฟองก่อนแล้วกันนะครับก็ทำการกด Launch ซึ่งต้องบอกว่าจุดนี้เนี่ยให้เพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับเพราะว่าหลังจากที่เรากด Launch แล้วเนี่ยเจ้าปืนใหญ่เนี่ยนะครับมันจะทำการยิงเจ้าเพนกวินตรงนี้เนี่ยนะครับออกไปแบบสุ่มนะครับซึ่งเจ้าเพนกวินเนี่ยมันจะถือไข่ของเราไว้อยู่นะครับหลังจากที่เรากด Launch แล้วเนี่ยให้ดูว่าไอ้เจ้าปืนใหญ่ตัวนี้เนี่ยมันยิงเพนกวินของเราไปตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดยิง1ครั้งปุ๊บมันหายไปทางนี้แล้วก็ยิงไปนู้นนะครับก็ให้เราเนี่ยเอามังกรของเราบินตามไปแต่ว่ามันจะมีไอคอนขึ้นอยู่นะครับแบบนี้ก็ให้เราเนี่ยมาทำการกด collect egg ได้เลยนะครับก็จะได้เจ้าตัว winter egg หรือว่าไข่ฤดูหนาวประจำปี 2024 แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ผมคิดว่าง่ายที่สุดแล้วแหละนะครับเพราะว่าหากว่าใครแบบไปเปิดลุ้นอะไรประมาณนี้เนี่ยแล้วไม่ได้จริงๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะมาใช้ snowflake ในการ จุดปืนใหญ่เพื่อเป็นการ spawn egg ได้เลยนะครับแล้วก็วิธีสุดท้ายนะครับก็คือเราสามารถได้รับได้จากการตกปลานั่นเองอย่างที่ผมบอกไปนะครับบ่อปลาสีม่วงเนี่ยนะครับมันจะเจออีกแล้วเห็นไหมบ่อปลาสีม่วงเนี่ยนะครับมันจะมีโอกาสในการได้รับเจ้าตัว ไข่เนี่ยนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะ 100% เลยแหละ โอเคเดี๋ยวเราโยนเบ็ดไปแบบนี้นะครับแล้วก็รอ ผมคิดว่ารอบนี้ก็น่าจะได้ไข่อีกแหละนะครับโอเคฮะได้ไข่จริงๆด้วยนะครับก็กดคลิกซ้ายเป็นการเล่นมินิเกมได้เลยนะครับเพื่อเก็บเกี่ยวไข่นั่นเองโอ้โหผิด ปึ๊บ มันอาจจะยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าไข่อันนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับปลาที่อยู่ในระดับ Legendary เลยนะครับเพื่อนๆดังนั้นอาจจะต้องแบบใช้สายตานิดนึง โอเคแต่ว่ายิ่งเราเนี่ยนะครับกดได้แบบ combo ต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบเพิ่มเร็วขึ้นนะครับโอเค ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยก็ได้ Winter Egg มาอีกแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่า Winter Egg 2024 นี้เนี่ยนะครับมันค่อนข้างได้รับง่ายเลยทีเดียวนะครับฟาร์มได้ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวดังนั้นใครที่แบบอยากมาฟาร์มเนี่ยก็สามารถมาฟาร์มด้วยตัวเองได้เลยนะครับต้องบอกว่าได้ไข่แบบง่ายมากๆกว่าปีก่อนๆค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการในการได้รับไข่ Winter Egg 2024 นั่นเองอ่ะเรามารีวิวนะครับเจ้ามังกรตัวใหม่กันบ้างดีกว่านะครับที่เจ้ามังกรตัวใหม่เนี่ยมีโอกาสที่จะ ฟักได้จากไข่ Winter Egg อยู่ที่ 1% ใช่ไหมหลายๆคนก็น่าจะอยากเห็นเจ้ามังกรตัวใหม่กันแล้วนะครับซึ่งก่อนที่เราจะไปดูตัวจริงของเจ้า Allpehourn เนี่ยนะครับเรามาดู status ของเจ้า Allpehourn กันก่อนดีกว่านะครับ Allpehourn เนี่ยนะครับจะมีค่า HP หรือว่าเลือดนะครับอยู่ที่ 350 โอ้โหเยอะมากๆนะ damage ในการโจมตีเนี่ยนะครับสำหรับการพ่นไฟอยู่ที่ 120 damage นะครับแล้วก็ในการกัดเนี่ยอยู่ที่ 475 damage เลยความเร็วในการเดินเนี่ยอยู่ที่ 32 แล้วก็ในการบินอยู่ที่ 37 ถือว่าเป็นมังกรที่เคลื่อนที่ได้ค่อนข้างช้านะครับแล้วก็เป็นมังกรที่ไม่สามารถ breed หรือว่าทำการขยายพันธุ์ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรานะครับไปดูตัวเป็นๆของเจ้า Allpehourn กันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆว่าในตัวเป็นๆของเจ้า Allpehourn แล้วก็โอ้อันนี้เจอพอดีเลยนะครับอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแบบมัดศูนย์หรือเปล่าน่าจะใช่เดี๋ยวเรานะครับไปดู Allpehourn ในร่างกลายพันธุ์เต็มนะครับหรือว่า fully mud กันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆว่ามันจะเท่แค่ไหนแล้วก็จุดเปลี่ยนแปลงของเจ้า Allpehourn เนี่ยนะครับมันมีจุดไหนที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับและนี่ก็เป็นเจ้า Allpehourn นะครับเพื่อนๆแบบตัวเป็นๆแบบร่าง full mud หรือว่ากลายพันธุ์เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่าจุดการเปลี่ยนแปลงนะครับของเจ้า Allpehourn ในร่าง full mud หรือว่ากลายพันธุ์เต็มเนี่ยนะครับมันมีจุดเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับโดยเริ่มมาจากจุดแรกนะครับจุดแรกที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือตรงส่วนคอนะครับที่เจ้า Allpehourn เนี่ยจะมีเป็นหนามแหลมเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ส่วนที่ 2 จะเป็นหนามแหลมนะครับตรงบริเวณลำตัวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จุดที่3นะครับจะเป็นตรงส่วนปีกตรงนี้นะครับที่จะมีเป็นหนามแหลมเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ส่วนที่ 4 เลยก็คือตรงปลายปีกแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะมีเป็นหนามแหลมขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งต้องบอกว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับก็คือตรงบริเวณส่วนหางตรงนี้ของเจ้า Allpehourn นะครับที่เมื่อเจ้า Allpehourn เนี่ยเป็นร่างแบบ fully mud หรือว่ากลายพันธุ์เต็มเนี่ยตรงหางของเจ้า Allpehourn นะครับก็จะมีหนามเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ก็จะทำให้หางเนี่ยนะครับดูแข็งแรงนะครับดูแบบเท่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆและนี่ก็จะเป็นรายละเอียดรวมๆนะของเจ้า Allpehourn ที่มันจะมีรูปร่างแบบนี้ก็ต่อเมื่อนะครับอยู่ในร่าง fully mud หรือว่ากลายพันธุ์เต็มเรียบร้อยแล้วนั่นเองใครที่อยากได้นะครับเจ้า Allpehourn ก็อย่าลืมนะครับไปฟาร์มไอ้เจ้าตัว Winter Egg 2024 นะครับเพื่อลุ้นรับเจ้า Allpehourn ด้วยถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์ในการได้รับเนี่ยนะครับมันอาจจะน้อยไปสักนิดหนึ่งดังนั้นก็สู้ๆแล้วกันนะครับเพื่อนๆหรือว่าใครที่แบบอยากได้เจ้า Allpehourn โดยที่ไม่ต้องไปนั่งฟาร์มเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปสั่งซื้อได้นะครับที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นะทางเราเนี่ยมีเจ้า Allpehourn นะครับพร้อมจำหน่ายไปที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นใครที่อยากได้หรือว่าไม่มีเวลาฟาร์มจริงๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจของเราเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ละกันนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ละกันสำหรับเจ้ามังกรตัวใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Allpehourn ซึ่งต้องบอกว่ามังกรตัวนี้เนี่ยมีชื่อเรียกหลายชื่อมากๆนะครับมีแบบคนเล่นเนี่ยตั้งชื่อมาหลากหลายมากๆไม่ว่าจะเป็นเจ้ากระทิงน้ำแข็งเจ้าเยติน้ำแข็งนะครับหรือว่าปีศาจน้ำแข็งอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่คนจะเรียกแล้วกันนะครับเพื่อนๆแต่ว่าส่วนตัวผมก็ขอเรียกมันว่าเจ้าเยติน้ำแข็งแล้วกันนะครับเพราะว่าดูรูปร่างหน้าตาของมันก็ดูแบบโหดป่าเถื่อนดีนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้แล้วกันถือว่าเป็นมังกรที่ค่อนข้างแข็งแกร่งด้วยนะครับเพราะว่ามีค่า HP เนี่ยอยู่ที่ 5,000 กว่าเลยนะครับแล้วก็ damage เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางนะครับแต่ว่าอาจจะมีข้อเสียก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยอาจจะช้าไปบ้างนะครับเพื่อนๆแต่ว่าแลกมาด้วยค่าความอึดถึกทนเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้อยู่เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับหากชอบคลิปแบบนี้หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนมีข้อคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้า Allpehourn เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้สำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ